ขอบใจมากเลยนะนางหนู
ค่ะกินให้อิ่มๆนะคะ
เดี๋ยวตาจะเก็บไว้
ค่ะ
ว่าตาเนี่ยยังไม่หิวเลย
คุณ คุณตา
ไม่ต้องเรียกตาได้ไหมเรียกลุงได้ไหม
คุณตา อ๋อ ให้เรียกลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณลุงใช่ไหมคะ
ได้ลุง
ค่ะ
คุณลุง ลุงเนี่ยหน้าเหมือนเออของตาพี่หญิงมากเลยรู้ไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดาChannel อีกเช่นเคยครับผม นี่นะครับมากับพี่หญิงเหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นะผมก็เข้าป่ามันเนี่ยก็หลังๆมันเนี่ยก็จะเจอคลิปพี่หญิงเนี่ยบ่อยขึ้นนะ เพราะว่าพี่หญิงเนี่ยก็เข้าป่ากับผมบ่อยนะเริ่มมาคือว่าอ่าก็มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยนะ แต่ว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าพี่หญิงเนี่ยก็จะกลับเข้าไปในหมู่บ้านของพี่หญิงนะ ก็อาจจะหลังๆมาจะไม่ได้เจอคลิปของพี่หญิงนะ ก็เลย <coughs> พาพี่หญิงเนี่ยมาเดินเดินป่าแล้วก็ออกคลิปบ่อยๆนะ ก็รอบนี้เนี่ยผมมาเนี่ยก็จะนำข้าวมาให้ของมาให้คุณตานะ คุณตาที่ผมเจอเมื่อรอบก่อนนะ ผมเนี่ยก็กลับมาในรอบเย็นเลยนะพี่ๆก็ไม่เย็นมากนะ ก็ประมาณเอ่อสี่โมงได้นะพี่ๆสี่โมงก็เตรียมข้าวของมานะ นี่ก็ นำพวกปิ่นโตมานะ ก็มีข้าวแล้วก็มีกับข้าวนะ ซึ่งพี่หญิงน่ะก็สัมผัสได้เลยว่าคุณตาท่านน่ะ ไม่ใช่คนที่แบบว่าเออ ใจร้ายหรือว่าแต่อย่างใดนะ ไม่ทำร้ายเราหรอก แต่ว่าพี่หญิงเนี่ยก็เห็นว่าถูกชะตานะ ก็เลยอยากทำความรู้จักกับ คุณตาท่านนั้นนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสเจอ คุณตาท่านนั้นอีกหรือเปล่านะครับผม ไปครับพี่หญิง ไป นี่นะ เราก็เดินไม่ได้พักไปด้วยนะ สี่โมงกว่าๆละ แต่เราก็มีของดีติดตัวไว้อยู่นะ พี่หญิงก็มีผมเองก็มีนะ ส่วนของผมเนี่ยก็มีที่พี่หญิงให้ผมมานะ พี่หญิง เราเดินทางนี้ก็ได้ นี่ครับพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็รีบเดินทางกันเลยนะ ก่อนที่มันจะ เย็นไปมากกว่านี้นะ เผื่อเราไม่เจอคุณตาเนี่ยเราอาจจะเจอเป็นสิ่งอื่นก็ได้นะ พอเรามาแบบ เย็นกว่านี้นะครับพี่ๆ เพราะในป่าในเขาถ้าเย็นกว่านี้ก็อาจจะมีสิ่งที่ เราไม่ได้ต้อนรับเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเราได้นะ ไป มาถึงเส้นทางนี้นะ เหลืออีกไม่ไกลแล้ว จุดที่เจอคุณตานะ รู้สึกรู้สึก รู้สึกยังไงบ้างพี่หญิง
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจที่จะมาหาคุณตาท่านนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมพี่หญิงรู้สึกดีใจจังเพราะว่าหน้าหน้าตาของคุณตาท่านนี้เหมือนคุณตาของพี่หญิงใช่ไหม
ใช่ ทำให้พี่หญิง
ที่เสีย
ทำให้พี่หญิงคิดถึงคุณตาค่ะ
ทำให้พี่หญิงคิดถึงคุณตาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยพี่
ค่ะ
เนี่ยจุดที่เราเจอคุณตาตรงนู้นนะครับผม ก็ถึงแล้วนะ อืม เราต้องรอไหมพี่หญิง
รอค่ะ
ท่านคนมาท่านเนี่ยคงจะไม่มาปุ๊บปั๊บนะ
ค่ะ
ท่านน่าจะรอเอ้ยเราน่าจะไปรอท่านก่อนเนาะ
ค่ะ
ไปพี่หญิง แต่ถ้ามืดกว่านี้ถ้าเย็นกว่านี้เราต้องรีบกลับนะพี่หญิง
ค่ะ
แต่พี่หญิงมั่นใจใช่ไหมว่าท่านจะออกมาจริงๆ
มั่นใจค่ะ
คุณตาท่านนี้หน้าตาเหมือนคุณตาของพี่หญิงมากนะมากจนแบบคล้ายกันมากนะพี่พี่หญิงเนาะ
คล้ายคลึงกันมากค่ะ
คล้ายคลึงกันมากนะพี่หญิงบอก แต่ผมมันก็ยังไม่เคยเจอคุณตาของพี่หญิงนะ แต่พี่หญิงเนี่ยรู้สึกถูกชะตาจริงๆนะถึงได้กล้ามาที่นี่อีกนะแต่พี่หญิงก็บอกแล้วนะว่าป่าแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้นะแต่พี่หญิงเองก็มาแบบ มาด้วยความแบบว่ายังไงอะ มาด้วยอ่ามาดีอะคือไม่ได้มาร้ายนะก็ อ่าอย่างอื่นนะก็อาจจะไม่ทำร้ายพี่หญิงนะ อาจจะไม่ทำร้ายพี่หญิงแต่อาจจะทำร้ายผมนะเพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้มีบุญถึงขนาดนั้นนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะเกรงกลัวพี่หญิงนะแต่อาจจะไม่ได้เกรงกลัวผมนะแต่พี่หญิงเองก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะมีพี่หญิงอยู่ทั้งคนนะ ของเรานั้นนะไม่ต้องกลัวเยอะถ้าจะให้กลัวนะให้กลัวคนมากกว่านะของเรานั้นจะไม่น่ากลัวเท่าอ่าคน เรียกพวกโจรป่าเลยพวกนี้นะ พวกนั้นอาจจะน่ากลัวกว่าเยอะพี่หญิงบอก ของพวกนั้นนะพี่หญิงสามารถควบคุมได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นคนจริงๆนะพี่หญิงเองก็อาจจะสู้แรงไม่ได้นะแล้วก็ <coughs> ถ้าพี่หญิงโดนทำร้ายไปนะวิชาที่พี่หญิงจะหายตัวได้นะก็อาจจะหายตัวไม่ได้ทันเหตุการณ์แบบนั้นนะ เฮ้ยพี่หญิง เรารอคุณตาตรงนี้ดีกว่าไหม นั่งพักด้วยเนาะ รู้สึกเดินมาไกลแล้วก็รู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วนะ <coughs> ผมเองก็รู้สึกว่า <coughs> ไม่ค่อยสบายนะ รู้สึกเดินป่ามาสองสามวันเนี่ยรู้สึกร่างกายเหนื่อยง่ายนะก็เหมือนจะไม่สบายด้วย เหมือนจะเป็นหอบเนี่ยพี่เหนื่อยง่ายมากช่วงนี้ แต่พี่หญิงเนี่ยร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะ เหมือนก็เป็นไข้สลับนะตอนแรกพี่หญิงเนี่ยเป็นหวัดนะ หายแล้วส่วนผมเนี่ยก็เหมือนจะเป็นเองเป็นเองนะเอออายมั่งเป็นหวัดมั่งแต่หวัดเนี่ยเริ่มหายดีนะ พี่หญิง
ค่ะ
พี่หญิงรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่มาอยู่บ้านหนูเนี่ย
รู้สึกว่า รู้สึกดีค่ะ
แบบพูดความในใจได้เลยนะพี่หญิงระหว่างรอคุณตา
รู้สึกว่าน้องจินดา คอยช่วยเหลือตลอดค่ะ ก็คือรู้สึกอยู่แล้วปลอดภัยค่ะ
อืม แล้วมีความสุขไหมแบบว่าเหมือนเอ่ออยู่แล้วเหมือนญาติพี่น้องของพี่หญิงเองไหม
เหมือนค่ะ มีความสุขค่ะ
อืม อืม อีกเหลือไม่กี่วันนะที่เราต้องนับถอยหลังที่จะไม่ได้เจอพี่หญิงนะ
ค่ะ
ก็ไว้มีโอกาส พี่หญิงมาเที่ยวหาได้ตลอดเลยนะพอพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยคิดถึงพี่หญิงมากๆเลยนะ
ค่ะ
พี่ เอฟ ซี บอกว่าไม่อยากให้พี่หญิงเนี่ยกลับไปเลยนะมีพี่ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยมาคอมเมนต์นะ อ่าชอบดูคลิปพี่หญิงดูแล้วไม่เบื่อเลยนะ ก็พี่หญิงเนี่ยมี มารยามารยาทเนี่ยกิริยาเนี่ยดีงามนะก็รู้จักอ่าที่ต่ำที่สูงอะไรประมาณนี้นะ ก็ก็เอาเอาตรงๆผมก็ไม่อยากให้พี่หญิงกลับนะเพราะเปรียบเสมือนพี่สาวผมคนหนึ่งเลยนะ พี่หญิงจะไม่อยู่ต่อจริงๆเหรอ
อืม
เผื่อผมหาแฟนให้พี่หญิงได้นะแถวหมู่บ้านผมอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ พี่พี่หญิงไม่อยากมีค่ะ
พี่หญิงไม่อยากมีใช่ไหม อืม ท่านท่านนาคาน้อยเนี่ย ก็โอเคนะพี่หญิง
ไม่ดีกว่าค่ะน้องจินดา
อ๋อไม่ดีกว่านะโอเคเรามารอคุณตากันดีกว่านะพี่หญิงเนาะเราจะถามที่มาที่ไปนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้นั่งรอกับพี่หญิงสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็รอตอนนี้น่าจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม ก็รอ รอเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะพี่ๆ ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะก็ยังไม่เจอท่านเนี่ยปรากฏตัวออกมาเลยนะหรือไม่ก็ ยังไม่เจอตัวท่านเนี่ยออกมาจากทิศทางไหนนะพี่ๆ <coughs> นี่นะพี่หญิงก็พร้อม ข้าวนะ ที่จะนำมาให้ อ่า ตาแก่นะครับผมเอ้ยอะไรนะ
ใครคือเรา
อ่าชายชราก็คือ
ลุงคุณตา
คุณตานะคุณตานะ ก็คือยังไม่เจอคุณตาเลยนะ ตั้งแต่รอบที่แล้วรอบนี้เราก็รู้สึกว่าพี่หญิงนะรู้สึกว่าถูกชะตากับคุณตาท่านนี้ก็เลยนำข้าวมาให้ เรารอเป็นชั่วโมงแล้วพี่หญิง เอาไงดี
น้องจินดาพี่ว่าพี่เรากลับกันเถอะ รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่อ่ะ
อืม
แต่ว่าพี่รู้สึกว่าเราต้องเจอตานะต้องเจอเจอถ้าเรากลับอ่ะน่าจะเจอประมาณระหว่างทาง
จะประมาณระหว่างทางใช่ไหม
เรารีบกลับกันก่อนดีกว่า
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยใช่ไหมพี่
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หญิงจะสัมผัสอะไรนะก็คือผมมาได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแถวเนี้ยรอบๆผมหลายรอบมากนะ แต่ไม่สามารถมองเห็นได้นะเป็นตัวเลยนะเหมือนมีอะไรมามองผมหลายรอบแล้วนะระหว่างระหว่างรอคุณตานะ แต่ทีนี้พี่หญิงก็บอกว่าเนี่ยมันเย็นมากอะเดี๋ยวให้ผมเนี่ยรีบเดินทางกลับไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าแต่ระหว่างทางเนี่ยยังไงคุณตาเนี่ยเราก็ได้เจอแน่นะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะได้เจออย่างที่พี่พูดหรือเปล่านะผมก็จะเดินทางกลับเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไปพี่หญิง ในเมื่อพี่หญิงบอกว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัย แล้วเหมือนกับว่ามีคนจ้องมองเราตลอดเวลาเลยนะ ผมก็จะเดินกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อาจจะมี ลุ้นอยู่บ้างนะพี่ๆรอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้มาแบบศูนย์เปล่าหรือเปล่านะครับผม ผมเองก็อยากเห็นคุณตาเหมือนกันนะ หรือว่าพี่หญิงสัมผัสได้พี่หญิงก็เลยให้ผมเนี่ยออกห่างจากตรงนี้หน่อยนะครับผม เราเดินกลับไปก่อนเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่เจอคุณตานี่เราผิดหวังนะพี่
ผิดหวังมากค่ะ
แต่ว่าพี่หญิงก็เองก็บอกว่ายังไงก็ได้เจอคุณตาแน่นอนนะ
ค่ะ
รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าเริ่มเจ็บคอนะ รู้สึกคอแห้งยังไงไม่รู้พี่ แถวนี้โซนนี้ป่าไผ่จะเยอะนะ นี่นะ ถ้าไปข้างหน้าหน่อยก็จะเป็นสลับกับต้นไม้ใหญ่นะพี่พี่ ไปจะเป็นป่าป่งนะ ถ้าเราไม่ได้เจอคุณตาด้วยพี่
เจอแล้วก็ คงต้องกลับค่ะน้องจินดา
ผมต้องกลับนะ นี่เราก็กลับเรื่อยๆนะพี่หญิง
ค่ะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นอันนี้เป็นไผ่ มันจะเป็นไผ่ผากนะ ส่วนนั้นเป็นไผ่นวลนะพี่พี่ข้างบนนู่นจะเป็นไผ่นวลนะ พี่หญิง
ค่ะ
รู้สึกนุ่งๆไงไม่รู้ เหมือนจะไม่สบายเลย รู้สึกว่าเหมือนผมเนี่ยไข้จะขึ้นนะพี่พี่
น้องจินดาไหวไหมคะ
ไหวอยู่พี่ โอ้ยพรุ่ง
ถ้าไม่ไหวเราก็กลับกันเลยนะแต่ถ้าไหวก็เราก็ เราก็รีบกลับเนาะ ถ้าไม่ไหว
นี่ผมก็เดินทางกลับอยู่นะพี่พี่แต่ว่ารู้สึกน่วงน่วงมากเลยนะ เหมือน จะเวียนหัวจะอ้วกไงไม่รู้นะ
พักก่อนไหม น้องจินดาพี่เห็นนะต้นอันนี้ด้วย
ไหน
นี่ ทานได้นะ
อ๋อทานได้พี่ แต่ว่ามีแต่ยอดแข็งๆอ่ะ แก่แล้ว
พี่เห็น
ฮะ อะไรพี่เห็นอะไร พี่เห็นอะไร
รู้สึกเหมือนยังไงไม่รู้อะ
อะไรพี่
พี่เห็นต้นใหญ่บ้างเนี่ย
ฮะ
ต้นของ
ช่วงนี้มันแก่แล้วพี่ไม่มีอ่อนๆหรอกถ้าแบบเนี้ยนะ เนี่ย มันจะแห้งอะไม่มีน้ำฝนละเนี่ยมันจะแห้งแบบนั้นเลย พี่ ได้ยินเสียงคนเดิน หาเร็วๆหาที่แอบก่อน
อืม
พี่เร็ว มาที่แอบก่อนเร็วเหมือนเสียงคนเดินตามจริงๆครับพี่พี่ พี่ยิงเร็ว
ค่ะ
นี่ครับผมก็ออกมาจากจุดนั้นแล้วนะก็คือออกจากป่าฝั่งนู้นนะพี่ๆก็ผมผมรู้สึกว่ามีคนเดินตามผมก็เลยวิ่งกับพี่หญิงมานะก็อย่างพี่หญิงว่าแหละ อ่าถ้าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะก็ไม่น่ากลัวเท่าคนนะ
ค่ะ
คนเนี่ยจะน่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะพี่หญิงว่าอย่างนั้นนะถ้าเป็นคนนะพี่หญิงน่าจะสู้แรงเขาไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นอ่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะพี่หญิงน่าน่าจะมีจิตสัมผัสตรงนั้นอยู่นะ
เรามองไม่เห็น
แล้วก็รู้สึกว่า น่าจะ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่าเจรจาอะไรอย่างนี้ได้นะแต่ถ้าเป็นคนน่ะพี่หญิงบอกว่าพี่หญิงเนี่ยไม่สามารถที่ช่วยเหลือผมได้นะผมเองก็ไม่สามารถที่ช่วยเหลือพี่หญิงได้ ด้วยเช่นกันนะครับผม ก็คือตอนนี้เรายังไม่เจอท่านเลยนะพี่นะก็ยังไม่เจอ อ่าคุณตาท่านนั้นเลยนะ
คุณตา
แต่พี่หญิงบอกยังไงก็ถ้าเรายังไม่กลับถึงบ้านนะยังไงก็เจอคุณตาท่านนั้นแน่นอนนะ พี่โอเคไหม
โอเคค่ะ
ก็คือรู้สึกเหนื่อย
เหนื่อยค่ะวิ่งมา
วิ่งสับตีนนะพี่สับตีนสับตีนเนี่ยวิ่งมาอย่างไวนะก็ ต้องบอกว่าพี่หญิงเนี่ยก็เอาตัวรอดในป่าก็เก่งอยู่พอสมควรเลยนะพี่ๆก็เอาง่ายๆว่าเก่งกว่าผมเยอะเลยนะ ก็คือแกงยังไม่ได้หกหรอกนะเพราะว่าเราเอาแต่ของแห้งมานะมีหมูทอดมานะพี่ๆ หมูทอดกับไข่เจียวนะแล้วก็ข้าวไม่ได้มีน้ำแกงอะไรนะ พักตรงแถวนี้ก่อนไหม
ได้ค่ะน้องจินดา
ไปนั่งพักก่อนพี่
นั่งรอตรงนี้กันเนาะ อาจจะเผื่อท่านอาจจะมาอ๋อคุณตาค่ะ
เราแล้วก็ เผื่อท่านจะมาเผื่อคุณตาเนี่ยจะมานะ
ค่ะ
ผมก็ตั้งกล้องนี่ไว้เลยนะ
ค่ะ
ตั้งกล้องยาวๆนะจนกว่าผมน่าจะเดินกลับจากป่าแห่งนี้นะครับผมตั้งกล้องยาวๆคุยไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ก็เป็นไงบ้างพี่หญิง เหนื่อยไหม
ก็ นิดหนึ่งค่ะ
ก็รู้สึกว่ามาผจญภัยไปในตัวนะพี่เนาะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราไม่เจอคุณคุณตาเฮ้ย
เฮ้ยพี่ได้ยินอ่ะเสียงคนแก่คุณตา
ผมเจอแล้วพี่หญิง
นู่นพี่เห็นแล้วนู่น
คุณตานั่งอยู่นั่นได้ไง
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไงคุณตานั่งอยู่นั่นไง
เออไปหากันดีกว่า
พี่หญิง พี่หญิง
พวกเราเอาเข้ามาให้คุณตากินค่ะ
อยากรู้จักคุณตาครับผมรอบนั้นไม่ได้รู้จักคุณตาเป็นทางการเลย
เห็นพวกเจ้าเนี่ย เดินวนเวียนอยู่หลายรอบแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อคุณตาเห็นด้วยเหรอคะ
คุณตาเหมือนมีคนตามผมมาด้วยพวกเรามาด้วย
อ๋อ
ข้าว่าแล้วไง ป่าที่นี่เนี่ยมันอันตราย
อืมคุณ
เขาบอกว่าอันตรายใช่ไหม
ใช่เหมือนคุณตาคอยมองพวกเราตลอดนะเพราะ
เอาดูใกล้ๆสิ
คุณตาเนี่ยบอกว่าเห็นพวกเราเดินวนเดินมาหลายรอบแล้ว
ไม่ต้องกลัวตาหรอก
ก็ต้องกลัวคุณตาใช่ไหม
เข้ามาเลย
เข้าไปเลยเขาบอก
เดี๋ยว
ไป
ตาจะมีอะไรจะเล่าให้ฟังอยู่
ไปเราไปกันดีกว่า น้องจินดาเราจะได้รีบกลับออกจากที่นี่
ใช่ใช่เราเจอคุณตาแล้วเนาะ คุณตา คุณตาเห็นพวกเราไปมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โหคุณตาแต่ว่าเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยเหมือนคน สะกดรอยตามพวกเรามาพวกเราวิ่งเตลิดมาเลยคุณตา
ข้าบอกแล้วใช่ไหม ถ้าไม่จำเป็นนะอย่าเข้ามาในป่าแห่งนี้
เราเอาข้าวมาให้คุณตาเราอยากรู้จักกับคุณตาพี่หญิงบอกว่าท่านเนี่ยหน้าตาเหมือนคุณตาของพี่หญิงเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ นี่พี่พี่หญิงอะถูกชะตากับคุณตาพี่หญิงก็เลยเอาข้าวมาให้
ข้าเนี่ยอยู่ในป่าแห่งนี้เนี่ย นานมากๆแล้ว สิ่งแปลกประหลาดเนี่ย มันมีเยอะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ
ใช่ครับคุณตา โอ้ยเหนื่อยมากเลยคุณตา
ตาหนูเอาเข้ามาให้ด้วยนะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีหมูทอด
แล้วก็ไข่เจียวคุณตา
ไข่เจียวน้ำพริกแล้วก็ข้าวค่ะ
ขอบใจมากเลยนะนางหนู
ค่ะกินให้อิ่มๆนะคะ
เดี๋ยวตาจะเก็บไว้
ค่ะ
เพราะว่าตาเนี่ยยังไม่หิวเลย
คุณ คุณตา
ไม่ต้องเรียกตาได้ไหมเรียกลุงได้ไหม
คุณตา อ๋อให้เรียกลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณลุงใช่ไหมคะ
ได้ลุง
ค่ะ
คุณลุง ลุงเนี่ยหน้าเหมือนเออของตาพี่หญิงมากเลยรู้ไหม การพูดกันจาเนี่ยเหมือนเออคุณตาของพี่หญิงเลยพี่หญิงก็เลยถูกชะตากับคุณลุง
ค่ะ
ลุงมา
ข้าบอกแล้วไงว่า ป่าตรงนี้เนี่ยมันอันตราย
คุณลุง
ไม่เจอเหรอ มันมีนางประหลาดเนี่ยไล่ตามพวกเจ้าอยู่
มีหนังป่าใช่ไหม
นางป่า
ว่าละพี่หญิงทำไมพี่หญิงถึงให้ออกจากจุดตรงนั้นนะพี่หญิงก็บอกว่าพี่หญิงเนี่ยสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างคอยมองตลอดเลยแล้วตรงนั้นมันเป็นที่ไม่ดีพี่หญิงก็เลยบอกว่าให้ออกห่างจากนั้นนะยังไงก็ต้องเจอคุณตานะ
ถ้าไม่จำเป็นน่ะ ไม่ต้องออกมาที่นี่
ครับนี่
ค่ะ
ต่อไปผมจะไม่เข้าไปถึงจุดนั้นนะคุณตาถ้าผมมาหาอีกอะได้ไหม
ได้แต่ว่า
อ๋อ
ต้องมาระวังกันด้วยนะ
ครับผม
มันอันตรายมากๆเลยป่าแห่งนี้
ใช่ใช่คุณตา
เพราะว่าตาเนี่ย อยู่ที่นี่เนี่ย หลายสิบปีแล้ว
อ๋ออ๋อคุณตาก็เหมือนว่าอยู่มา สับมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ในพื้นที่แบบว่าที่ไม่ใช่ของคุณตาก็มาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้ใช่ไหมครับอืมก็มาอยู่ป่าหลายหลายพื้นป่าผืนป่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช
อืม่
แล้ว
อ๋อลืมไปว่าให้ให้เรียกคุณลุงใช่ไหมครับ
เรียกลุงดีกว่า
อืม
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าข้าไม่มีชื่อหรอก
อ๋อ
อ๋อคุณลุงไม่มีชื่อ
คุณลุงไม่มีชื่อนั้นนั้นเรียกแค่คุณลุงอย่างเดียวก็พอเนาะ
ค่ะ
คุณลุงคุณลุงเนี่ยไม่มีญาติพี่น้องเลยใช่ไหม
ลุงเนี่ยอยู่ในป่าคนเดียวญาติพี่น้องไม่มีหรอก
อืมน่าสงสารเนาะผมเองก็อยากจะรู้จักกับเอ่อแบบเจอคนป่าคนอะไรก็บ่อยนะก็อยากจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็อยากจะผูกมิตรอะไรอย่างเงี้ยพี่หญิงเองก็อยากจะผูกมิตรเหมือนกันพี่หญิงเนี่ยบอกว่าหน้าตาเนี่ยการพูดการจาเนี่ยคล้ายๆกับคุณตาเลย
ถือว่าลุงเตือนพวกเจ้าแล้วนะ
คุณตาที่เสีย
การที่จะเข้ามาในป่าเนี่ย ต้องระวังตัว หรือไม่มีของดีอะไรอ่ะพกมาด้วยนะ
ครับผม
ไม่งั้นเนี่ย พวกเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกจากป่า
ครับผมก็
เข้าใจที่ลุงพูดไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
ลุงแต่ว่าพวกเราก็พบของดีมาอยู่นะเป็นของที่พี่หญิงให้มานั่นแหละ
นั่นละนางผีป่านั่นน่ะมันทำอะไรพวกเจ้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
ครับผมว่าแล้วเหมือนมีคนสะกดรอยตามแล้วก็คนจ้องมองตลอดเวลาเลยงั้นผมต้องขอตัวกลับก่อนนะเพราะว่าเย็นมากแล้วคุณคุณลุง
เดี๋ยวพวกเจ้ารีบเดินทางกลับไปเลยนะ
ครับ
เพราะว่าก่อนที่ฟ้าจะตกเนี่ย ต้องระวังอย่าง
ต้องระวังอย่างมากใช่ไหมก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะ
<coughs> ใช่แล้ว
คุณคุณลุงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินใช่ไหม
อืม
ถ้าพระอาทิตย์ตกดินน่ะจะอันตรายต่อพวกเรานะไม่ว่าจะเป็นสัตว์
นั่นละ ลุงเนี่ยก็พูดซับๆซ้อนๆไม่ค่อยเข้าใจรู้เรื่องหรอก
ครับงั้นเราขอตัวลากันก่อนนะคุณตาไว้ผมมีโอกาสผมจะมานะแต่ว่าผมต้องพกของดีมาอีกเหมือนเดิมใช่ไหมโชคดีนะครับคุณตา
ได้เลย
คุณตากินให้อิ่มนะ
คุณคุณลุงคุณลุงต้องเรียกคุณลุงพี่หญิง
คุณลุงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
กินให้อิ่มๆนะคะ
กลับก่อนครับคุณลุง
คุณหนูไปแล้วนะ
ก็ต้องกลับก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะเพราะตอนนี้ก็เย็นมากอะเดี๋ยวเราจะออกจากป่ากันไม่ได้
ขอบใจพวกเจ้ามากเลยนะ
ครับคุณตาคุณลุง
ค่ะ
รีบเดินทางก่อนที่จะมืดกว่านี้นะ
ค่ะคุณลุง
ครับผม
ถือว่าลุงเตือนพวกเจ้าแล้วนะ
ครับลุงกลับก่อนนะลุงไปเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกลับกันนะเพราะว่าก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะไปพี่หญิง
ไปซะ